สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาจากอัลลอฮ์ ได้มีแด่พี่น้องที่ศรัทธาทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เรื่องราวของมุสลิมะห์ ซึ่งก็เป็นเรื่องราว ที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ที่ เราเองอาจจะต้อง มีมุสลิมะห์คอยดูแล นะครับเราจึงเห็นว่าบางเรื่อง มุสลิมะห์อาจจะต้องคุยกันเอง เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้เปิดช่อง ในการทำความเข้าใจให้ได้ ง่ายมากขึ้น ฉะนั้นทุกครั้งที่ซอฮาบะห์มีปัญหาหรือซอฮาบียะห์มีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของ สตรีเรื่องของผู้หญิง ท่านนบีก็จะแนะนำให้ท่านหญิงอาอิชะห์ ซึ่งเป็นภรรยาของท่าน คอยให้ความกระจ่าง ในกลุ่มของสตรี เพราะ เรียกว่ามันจะเป็นเรื่องสะดวกเรื่องง่าย ในการที่จะคุยกันก็เรียกว่าเรื่องของผู้หญิงก็ต้องให้ผู้หญิงคุยกัน ถือว่าจะเหมาะกว่า แล้วก็ลดช่องว่างของ ความกระดากอาย นะครับเพราะว่าบางทีถ้า มุสลิมะไปถามผู้ชายบางทีก็ไม่กล้าถามในสิ่งที่มันเป็นกิจของผู้หญิง โดยเฉพาะเช่นเรื่องของเฮดเรื่องของการหลับนอนระหว่าง สามีภรรยาเรื่องของ การยิมะ การมีเพศสัมพันธ์บางทีถ้าจะให้ผู้ชาย มาตอบ บางทีก็อาจจะมีเรื่องของความกระดากอายเราจึงจะต้องมี มุสลิมะ ที่มีความรู้ นะครับเพื่อที่จะ ไขข้อข้องใจเหล่านี้เช่นเดียวกันกับเรื่องของการทำฮัจญ์ นะครับเรื่องของการทำฮัจญ์บางทีเราเองก็จะต้องมีมุสลิมะกลุ่มหนึ่งที่คอยดูแล ผู้หญิง นะครับในการประกอบพิธีฮัจญ์หรือในการสอนในการให้ความรู้ เพราะ บางเรื่องมุสลิมะก็อาจจะไม่กล้าถาม มุสลิมีน นะครับฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันเพื่ออะไรครับเพื่อทำให้อิบาดะห์ของเรา ในบางเรื่องที่บางทีมันอาจจะเป็นโอกาสแค่ครั้งเดียวในชีวิต อาจจะพลาดไป นะครับครั้งเดียวในชีวิตอาจจะพลาดไปเพราะเราไม่ได้เตรียมการ เราไม่ได้ศึกษาก่อน นะครับเช่นเรื่องของการทำฮัจญ์ ของมุสลิมะ ที่ มีโอกาสได้ไปทำฮัจญ์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการทำฮัจญ์ถ้าเราเรียนรู้ เราทำความเข้าใจ โอกาสที่เราจะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ มีมากมีโอกาสพระท่านนบีบอกกับพวกเราบอกว่าฮัจญ์ การทำฮัจญ์ที่มับรูรที่อัลลอฮฺทรงตอบรับนั้น สิ่งที่เขาจะได้จากการทำฮัจญ์ในครั้งนั้นก็คืออัลญันนะห์ก็คือสวรรค์ ฉะนั้นทุกครั้ง ที่มีการอบรม โดยเฉพาะเรื่องของการทำฮัจญ์ นะครับเราควรจะให้ความใส่ใจ ให้มากๆให้คิดว่ามันคงเป็นแค่โอกาสเดียวของเราละครับหรือใครก็ตามที่ มีโอกาสได้ไปทำฮัจญ์แล้ว แต่อาจจะพลาดสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเนี่ย เราเองก็น่าจะเป็นบทเรียนให้กับคนที่ยังไม่ไป ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ อย่างน้อยมันก็เป็นผลบุญที่เราสามารถไปเติมเต็มของที่เราขาดไปได้ ในวันที่เราไปทำแล้วเราอาจจะไม่รู้เรื่องราวเหล่านั้น ผมจึงบอกว่าการทำฮัจญ์หรือการสัมมนาฮัจญ์เนี่ยบางทีก็ต้อง ให้ข้อมูลกันอย่างที่ ค่อนข้างละเอียด เพื่อให้ อดีตมันได้สอนปัจจุบัน เพื่อไม่ให้คนคนหนึ่งได้พลาดไป นะครับเราเองอาจจะพลาดการทำฮัจญ์ครั้งแรกของเราไป แต่เราก็ไม่อยากให้คนอื่นได้พลาดเหมือนกับเรา ฉะนั้นวิธีการก็คือก็สอนสิ่งที่มันควรจะเป็นให้กับ มุสลิมะ หรือให้กับมุสลิมีนที่เขา กำลังจะเดินทางไปทำฮัจญ์ผมถือว่านั่นก็คือผลบุญส่วนหนึ่ง ที่เราจะได้รับเหมือนกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะบอกว่ามุสลิมะ ต้องศึกษา ขั้นตอนระเบียบการทำฮัจญ์ ที่ถูกต้องตามหลักการของศาสนา นะครับ ให้ได้มากที่สุด เพื่อ หรือก่อนที่จะเตรียมตัวไปทำฮัจญ์ ในปีนั้นๆหรือในรอบนั้นๆสิ่งหนึ่งที่ เรา ไม่ค่อยได้ถูกสอน นั่นก็คือนะครับ มุสลิมีนกับมุสลิมะจะมีข้อแตกต่างในการทำฮัจญ์หลายหลายเรื่องด้วยกัน นะครับก็คือมีข้อผ่อนปนข้อผ่อนผัน แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ในการตอวาฟ ในการสะแอนะครับก็คือการเดินระหว่างภูเขาซอฟากับมารวะเนี่ย แต่ข้อที่แตกต่างกันระหว่างมุสลิมีนกับมุสลิมะก็คือ ถ้าเป็นมุสลิมะ นะครับจะไม่มีสุนนะให้เราวิ่งเหยาะๆในขณะตอวาฟ หรือในขณะสะแอแต่ถ้าผู้ชายถ้าพื้นที่ได้ นะครับคนไม่หนาแน่น จนเกินไป หรือ มีพื้นที่ในการที่จะสามารถวิ่งเหยาะๆได้เนี่ย สำหรับมุสลิมีนเนี่ยนะมีสุนนะให้เราวิ่ง เหยาะๆในการ สะแอและก็ตอวาฟแต่ถ้าเป็นมุสลิมะเนี่ยนะครับไม่มีสุนนะ ให้เราวิ่ง ไม่ว่าจะในขณะที่ตอวาฟหรือในขณะที่สะแอ แต่ทั้งหมดของการตอวาฟกับสะแอของคนที่เป็นมุสลิมะก็คือมาชียันแปลว่าเดินปกติเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งที่จะทำให้ฮัจญ์ของเราถูกตอบรับ ข้อต่อมาก็คือ ในช่วงเวลาของการสะแอ ระหว่างซอฟากับมารวะเนี่ย นะครับสิ่งที่เราจะต้องขอดุอาให้มากๆนะครับก็คือการเดินไม่ใช่การคุยกันในระหว่างที่เดิน ระหว่างซอฟากับมารวะที่เรียกว่าสะแอ และเช่นเดียวกันนะครับในวันที่เราไปวุกูฟที่อาราฟะห์ สิ่งที่เรา เคยถูกปลูกฝังมานั่นก็คือ ให้เราขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการขอประโยคที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกะดีร นะครับขอตอนไหนบ้างครับคนหนึ่งขอในวันที่เรา อยู่ในทุ่งอาราฟะห์ นะครับที่เราไปอยู่ในทุ่งอาราฟะห์เนี่ยดุอาต้นนี้ควรจะขอควรจะกล่าวให้มากๆนอกเหนือจากการอ่านกุรอานนอกเหนือจากการซิกรุลลอฮ์ การซิกรุลลอฮ์ที่ดีที่สุดก็คือการอ่านดุอาต้นนี้ นะครับและในขณะที่เรากำลังจะไปขว้างเสาหินต้นแรกแล้วก็ต้นที่สอง นะครับหรือแม้กระทั่งการที่เราไปหยุดอยู่ในที่ทุ่งมุสดาลิฟะห์ที่เรียกว่าไปเก็บหินเนี่ย นะครับก่อนที่จะ เอาไปขว้างเสาหินเนี่ยนะครับนั่นก็คือการอ่านดุอาต้นเหล่านี้นะครับขอดุอาให้มากๆในช่วงเวลานี้อย่าไป ทำภารกิจอื่น นะครับหนึ่งก็คือนั่งตรงนั้นแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะดุอาที่เราบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละเป็นการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในช่วงของการทำฮัจญ์นะครับทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องระวังที่สุดก็คือการดูแลลิ้นของเรา นะครับ ให้ดี นั่นก็คือด้วยกับการพูดจาให้ดีอย่างนั้น ช่วงเวลาเหล่านั้นคือการอ่านกุรอาน ช่วงเวลานั้นคือการขอดุอาการตัสบีฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ เราเอาช่วงเวลาเหล่านั้นมาเก็บเกี่ยวผลบุญตรงนี้ให้ได้มากที่สุด สองก็คือช่วงเวลาของการฟังเราก็จะไม่ฟังเรื่องที่ไร้สาระ นะครับนั่นหมายความว่าเราก็จะไม่นั่งคุยกันเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์ ฉะนั้นปลีกวิเวกตัวเองไปมัสยิดเลยครับ ไปนั่งในมัสยิดฮารอม นะครับไปอ่านกุรอานไปซิกรุลลอฮ์สองตาเราก็ ใช้ให้มันถูกที่ นะครับ อ่านกุรอานนะครับไม่มองในของที่มันฮารอม และ กล่าวลับบัยกัลลอฮ์หรือตัลบียะห์ให้เยอะๆที่สุดนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ตาม ช่วงเวลาของการทำฮัจญ์ก็คือช่วงเวลาของการซิกรุลลอฮ์ นะครับช่วงเวลาการทำฮัจญ์คือช่วงเวลาของการซิกรุลลอฮ์ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เรามานั่งคุยกัน นะฮะหรือมา ทำอะไรที่มัน เกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยที่เป็นดุนยาเรื่องอาหารเรื่อง นู่นเรื่องนี้นะครับแต่เอาเวลาทั้งหมดซิกรุลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะในขณะที่นอนในโรงแรม หรือในมัสยิดหรือช่วงไหนก็ตามเพราะฮัจญ์ หลักๆก็คือการซิกรุลลอฮ์ เป้าหมายของฮัจญ์ก็คือเอาเวลาทั้งหมดไปหาอัลลอฮ์ด้วยกับการซิกรุลลอฮ์ และอดทนกับสิ่งที่เราอาจจะเจอในช่วงเวลาของการทำฮัจญ์ ในรูปแบบที่เรียกว่าเหน็ดเหนื่อยเช่น เราจะเห็นว่าบางทีรถไม่มาตามเวลา อาหารไม่มาตามเวลา ต้องเข้าใจครับว่าการบริหารจัดการ ด้วยกับคนเป็นล้านๆนะครับมันไม่สะดวกไม่สบายอยู่แล้ว ฉะนั้น เราก็จะต้องปลูกฝังการทำความเข้าใจถ้าเราทำความเข้าใจกันตั้งแต่วันแรกก่อนที่จะเดินทางไปทำฮัจญ์เนี่ย ผมเชื่อว่า ทุกคนก็จะเห็นภาพแล้วก็จะเข้าใจไปพร้อมๆกับเรา นะครับ ฉะนั้นฮัจญ์เป้าหมายของมันก็คือการซิกรุลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเราจะไม่ ให้ร้าย กับคนที่อยู่ รอบข้างเราถึงแม้ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จัก หรือจะเป็นคนชนชาติเดียวกันประเทศเดียวกันหรือเป็นสัญชาติอื่นนะครับในการทำฮัจญ์เราจะไม่ละเมิดสิทธิ์ซึ่งกันและกัน เพราะ การทำฮัจญ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเราว่า มันฮัจญะลิลลาฮิใครก็ตามที่เจตนาไปทำฮัจญ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะลัมยัรฟุส โดยที่เขาจะไม่นึกถึงเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของชู้สาว วะลัมยัฟซุกหรือทำเรื่องไม่ดีนะครับเป็นบาปเล็กบาปน้อย วันที่เขากลับมาจากการทำฮัจญ์นบีบอกว่ากะเยามีวะลาดะตุอุมมุ เท่ากับว่าวันนั้นเหมือนกับเขาได้เกิดใหม่บนโลกดุนยาแล้ว ก็หมายถึงอัลลอฮ์จะลดความผิดทั้งหมดให้กับพวกเขา ต่อมาก็คือสิ่งที่มุสลิมะจะต้องให้ความสำคัญก็คือการทำฮัจญ์หรือการเดินทางในการทำฮัจญ์นั้นเราจะไม่เดินทางกับใคร ยกเว้น จะต้องเป็นบุคคลที่เรา ไม่สามารถ แต่งงานกันได้ที่เรียกว่าต้องเป็นมะฮรอม เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยบอกว่าลาตุซาฟิรุลมัรอะฮ์ซะลาซัน มุสลิมะอย่าเดินทางนะอย่าเดินทางอย่าไปไหนมาไหนนบีพูดถึง3ครั้งด้วยกันอิลลามะอาดีมะฮรอม ยกเว้น จะต้องกับบุคคลที่ เป็นเครือญาติที่เราแต่งงานกันไม่ได้หรือเป็นระหว่างสามีภรรยาระหว่างลูก ผู้ชายระหว่างลุง หรือใครก็ตามดังนั้นนี่ก็คือเป็นเหตุทำให้ฮัจญ์ของเราจะถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนคนที่จะสามารถครองอิหรอมได้ ก็จะมีปัจจัยอยู่แค่3ข้อด้วยกันก็คือ1ต้องเป็นมุสลิม 2ต้องสติสัมปชัญญะ ต้องครบถ้วนสมบูรณ์อยู่แล้ว อันที่3ก็คือจะต้องเข้าหรือบรรลุศาสนภาวะด้วยกัน ในกรณีของ การทำฮัจญ์นะครับก็จะมีเรื่องของการตะฮัลลุลก็คือการ เปลื้องผ้าอิหรอมนะครับจะมีครั้งแรกด้วยกัน นะครับก็คือด้วยกับการที่เราจะต้องไปขว้างหินเรียกว่าญัมเราะห์อะกอบะห์นะครับนั่นก็คือการขว้างเสาหินนั่นคือการสามารถที่จะกลับมาเปลี่ยนชุดจากอิหรอมเป็นชุดปกติได้ฉะนั้นนักวิชาการบอกว่าการขว้างหิน ต้นแรกเนี่ยนะครับที่เรียกว่าญัมเราะห์อะกอบะห์เนี่ย สามารถที่จะทำได้ก็คือ1เราสามารถที่จะตัดผมได้นะครับ หรือสำหรับมุสลิมะก็ตัดผมไม่สั้นหรือตัดผมเล็มผมหน่อยๆนะครับ ฉะนั้น เหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่เราจะเรียนรู้กัน ในการทำฮัจญ์นะครับของ สตรีนะครับและเช่นเดียวกันกับการทำอุมเราะห์ ก็คือ การที่เราจะต้องทำฮัจญ์และก็ทำอุมเราะห์ในเวลาเดียวกันที่เรียกว่า ตะมัตตุหรืออะไรก็ตามนั่นคือส่วนหนึ่งที่เรากำลังจะบอกว่า เรื่องราวของการทำฮัจญ์ กับมุสลิมะห์ ก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่อาจจะแตกต่างกันกับ ผู้ชาย และเรื่องเหล่านี้บางทีเราก็อาจจะไม่ได้ถูกถ่ายทอดโดยละเอียด มันจึงเป็นเหตุทำให้บางที นักวิชาการหรือไม่ได้ตรงตามหะดีษท่านนบีที่บอกว่า ฮัจญ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับเขา ที่เรียกว่าฮัจญ์มับรูรเนี่ย นะครับมันก็อาจจะเป็นเงื่อนไขที่เราคุยกันมา เพราะถ้าหากว่าเราทำตามเงื่อนไขนี้ได้ทั้งหมดครับ นั่นคือฮัจญ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการันตีว่าจะตอบรับหรือเป็นฮัจญ์ที่อัลลอฮฺจะให้สวรรค์เป็นการตอบแทนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็การันตีว่าเขาจะเป็นคนที่กลับมาจากบ้านหรือกลับมาแล้วกลายเป็นเด็กเกิดใหม่ที่ไม่มีความผิดอะไร ฉะนั้น ถ้าเรา เสียเงินก้อนหนึ่งเพื่อที่จะไปทำฮัจญ์พี่น้องครับเราก็ต้องเสียเวลาหรือทุ่มเทเวลาของเราเพื่อที่จะเรียนรู้วิธีการทำฮัจญ์ ให้ได้มากที่สุด เรียนรู้ดุอาที่เราควรจะไปขอ ในขณะที่เราอยู่ใน บัยตุลฮารอม แผ่นดินที่บริสุทธิ์นะครับ เราจะต้องทำอะไร ในขณะที่เราเดินทางจากมักกะฮ์มามะดีนะห์หรือจากมะดีนะห์ไปมักกะฮ์ไม่ว่าจะเดินทางด้วยกับรถไฟฟ้า ความเร็วสูงหรือด้วยกับรถบัสหรืออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าเราจะผูกพันกับการทำฮัจญ์เราจะมีโอกาสได้อ่านกุรอาน เราจะมีโอกาสได้อ่านดุอาขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะมีโอกาสได้ซิกรุลลอฮ์ได้กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ให้ได้มากที่สุด ฉะนั้น เรา ในฐานะของ ผู้ประกอบการ ผมเชื่อว่าถ้าเราได้ ผ่านอบรมหรือได้ทำการอบรมเรื่องราวเหล่านี้ให้กับคนที่จะไปทำฮัจญ์ในแต่ละปีในแต่ละรุ่นนะครับ มันจะทำให้ฮัจญ์ของเขาได้สำเร็จผล และเราเองในฐานะของผู้ที่บอกกล่าว คนคนนั้น ให้ทำฮัจญ์ แบบที่ถูกต้องตามรุกล ของศาสนาตามวาญิบาตต่างๆเราก็จะได้รับผลบุญของการทำฮัจญ์เช่นเดียวกัน นั่นคือผลบุญที่จะได้นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะของผู้ให้บริการ ในรูปแบบใดก็ตามฉะนั้นเราห่วง ฮุจญาตของเราเราต้องห่วงอิบาดะห์ ให้ได้มากที่สุดนะครับนอกเหนือจากห่วงเรื่องของสัมภาระห่วงเรื่องของ การเจ็บป่วยไข้อะไรก็ตามเพราะนี่คือโอกาสของคนคนหนึ่ง ที่อาจจะเรียกว่าครั้งเดียวในชีวิตของเขาก็ได้แต่ถ้าครั้งนั้นเขาได้เป็นฮัจญ์มับรูรเราที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฮัจญ์ของเขาถูกตอบรับเราก็จะได้รับผลบุญ จากการที่เราอบรมให้คำแนะนำให้คำตักเตือนให้วิธีการเพราะท่านนบีก็เลยบอกกับพวกเราบอกว่าใครก็ตามที่ชี้นำคนอื่นให้ทำความดีนะครับเพียงหนึ่งความดีเขาก็จะเป็นผลบุญของเขาก็จะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน นั่นแหละครับผู้หญิงเขาก็อยากรู้เหมือนกัน เราเองก็จะทำไงให้ผู้หญิงเหล่านี้ ที่จะต้องการไปทำฮัจญ์ได้รู้ได้เข้าใจ เพื่อที่เขาจะได้คุ้มค่ากับสิ่งที่เขาขวนขวายมานะครับให้ฮัจญ์ของเขาเป็นฮัจญ์ที่ มีผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้มากที่สุดครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์